อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย แท้จริงหากแม้นว่าเจ้ามาหาข้าด้วยความผิดบาปปริมาณเท่าแผ่นดินทั้งใบ จากนั้นเจ้ามาหาข้าโดยไม่ได้ตั้งภาคีใดๆต่อข้า ข้าจะนำมาให้แก่เจ้าซึ่งการอภัยโทษปริมาณเท่ากับมัน บันทึกโดย อัตติรมิซี อัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่ทรงเอ็นดูเมตตายิ่งกว่าผู้เอ็นดูเมตตาทั้งหลาย พระองค์ทรงอภัยโทษบาปให้แก่ผู้ที่ฝ่าฝืนพระองค์ ไม่ว่าบาปของพวกเขาจะมีมากมายเพียงใดก็ตาม แต่มีเงื่อนไขว่าบ่าวที่ทำบาปดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ให้เตาฮีดต่อพระองค์ เตาฮีดคือการให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว และไม่มีการตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ ซึ่งบาปทั้งหลายนั้นอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงอภัยโทษให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ เว้นแต่การตั้งภาคี เพราะพระองค์จะไม่ทรงอภัยโทษใดๆให้กับคนที่ตายไปในสภาพของการตั้งภาคีต่อพระองค์ ในหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ตรัสว่า โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย หากว่าเจ้ามาหาข้าหลังจากที่ตายไปแล้วด้วยบาปที่มีปริมาณเท่ากับแผ่นดินทั้งใบ แล้วเจ้าก็ไม่ได้ตั้งภาคีใดๆต่อข้า ไม่ว่าจะเป็นด้านการสร้างการครอบครอง การบริหารจัดการของพระองค์ หรือด้านการอิบาดะห์ต่อพระองค์ หรือด้านพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ ข้าจะนำมาให้แก่เจ้าซึ่งการอภัยโทษด้วยปริมาณเท่าแผ่นดินทั้งใบ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนหรือเพื่อตอบแทนเจ้า เนื่องจากเจ้าไม่ได้ตั้งภาคีใดๆต่อข้า ซึ่งข้าเป็นผู้ที่อภัยโทษให้อย่างกว้างขวาง ข้าอภัยโทษให้แก่ทุกบาปที่พวกเจ้ากระทำไว้เว้นแต่การตั้งภาคีต่อข้า อัลลอฮ์คือผู้ทรงเมตตา พระองค์คือผู้ทรงอภัยโทษอย่างแท้จริง ความประเสริฐของผู้ที่มีเตาฮีด ผู้ที่ซึ่งให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวของเขา ผู้ใดทำบาปในตอนที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่หรือแม้กระทั่งทำชิริกต่ออัลลอฮ์ หากเขาเตาบะห์อย่างบริสุทธิ์ใจ อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้ ซึ่งความหมายของประโยคที่ว่าพระองค์จะไม่ให้อภัยให้แก่ผู้ที่ตั้งภาคีนั้น หมายถึงหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ดังนั้นหากว่าเขาเตาบะห์ในตอนที่มีชีวิต อัลลอฮ์ก็จะทรงอภัยโทษให้ บาปใหญ่นั้นจะไม่ถูกอภัยโทษหรือลบล้างเว้นแต่2กรณี 1. การเตาบะห์หากว่าบ่าวคนหนึ่งทำบาปใหญ่ แล้วเขาก็เตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษเขา 2. อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะอภัยโทษแก่เขา พระองค์ก็จะอภัยโทษให้ แม้ว่าเขาจะไม่เตาบะฮ์ก็ตาม ผู้ใดตายในสภาพที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ เช่น การกราบไหว้สิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะสุญูดต่อต้นไม้ ก้อนหิน รูปปั้น คนเป็นหรือคนตาย หรืออะไรก็ตามที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ เขาจะต้องตกนรกตลอดกาล ผู้ที่ตายไปในสภาพที่มีบาปใหญ่ติดตัว โดยเขาไม่ได้เตาบะฮ์ก่อนตาย เช่นนั้น บาปใหญ่ดังกล่าวก็จะขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮ์ หากพระองค์ประสงค์จะให้อภัย พระองค์ก็จะให้อภัย หากพระองค์ประสงค์จะลงโทษเขา พระองค์ก็จะลงโทษ ผู้ที่มีเตาฮีดจะไม่ตกนรกตลอดกาล